รหัส หนึ่งจุดสองจุดศูนย์ห้า ข้อ หนึ่งร้อยเก้า มีคะแนน สี่ คะแนน Welche Fahrzeuge dürfen nur mit besonders großem Seitenabstand überholt werden? คำถามนะคะ ถามว่า Welche Fahrzeuge ยานพาหนะชนิดใด dürfen ได้รับอนุญาต nur mit besonders großem Seitenabstand überholt werden เรามาดูคำนี้ก่อนนะคะ Seitenabstand หมายถึงระยะห่างด้านข้าง mit besonders großem คือด้านข้าง ระยะห่างด้านข้างที่มันใหญ่เป็นพิเศษนะคะ überholt werden ในการแซง ก็เอาง่ายๆอีกครั้งนะคะ Welche Fahrzeuge ยานพาหนะชนิดใด dürfen ได้รับอนุญาต nur mit besonders großem Seitenabstand überholt werden ที่ให้แซงได้ก็ต่อเมื่อมีระยะห่างด้านข้างที่มีขนาดใหญ่เป็นพิเศษเท่านั้น นึกภาพออกไหมคะ อย่างเช่นเราขับรถอยู่เนี่ย เรามองไปข้างหน้า และยานพาหนะข้างหน้านะคะ จะต้องเป็นยานพาหนะชนิดใด ที่เราจะได้รับอนุญาตให้แซงได้ ก็ต่อเมื่อมีพื้นที่เพียงพอ และมีพื้นที่ที่ใหญ่ด้านข้างเป็นพิเศษเท่านั้น เพื่อที่จะไม่ก่อให้เกิดอันตรายได้ ไม่ไปเบียดเขานั่นเองนะคะ ข้อหนึ่งเขาบอกว่า Motorräder ถูกไหม ถ้าเราจะแซงรถมอเตอร์ไซค์เราจะต้องมีพื้นที่ด้านข้างที่ใหญ่เป็นพิเศษ หรือข้อสอง Straßenbahnen นะคะ Straßenbahn นั่นเองก็ถูกไหม ถ้าเราจะแซงรถราง เราจะต้องมีพื้นที่ด้านข้างเป็นพิเศษ หรือข้อสาม Fahrräder รถจักรยาน ถูกไหม ถ้าเราจะแซงรถจักรยาน ก็จะต้องมีพื้นที่ด้านข้างให้ใหญ่กว้างเป็นพิเศษ โอเคค่ะ ข้อใดถูกต้อง มีเวลาคิด สาม วินาทีเหมือนเดิม คำตอบที่ถูกต้องก็ไม่ยากเนาะ คำถามถามว่ายานพาหนะชนิดใด ถ้าเราจะแซงเขา เราจะต้องมีพื้นที่ที่กว้างเป็นพิเศษนะคะ ที่กว้างเป็นพิเศษ ด้านข้าง คำตอบที่ถูกต้องคือข้อที่หนึ่งและข้อที่สาม รวมถึงคนที่เดินบนถนนด้วยนะ อันนี้คือเพิ่มเติมให้นะคะ ถ้ามีคนเดินอยู่บนถนนเราก็จะต้องมีพื้นที่ด้านข้างที่กว้างเป็นพิเศษเท่านั้นถึงจะแซงเขาได้ บางทีก็ต้องเข้าใจเนาะ ในการแซงทุกประเภทนะคะ รถยนต์เนี่ยอย่างต่ำก็หนึ่งเมตร รถจักรยานก็ตั้งแต่เมตรครึ่งขึ้นไป เพราะว่าอะไรนะคะ เพราะว่าอย่าลืมว่าเวลาเราจะแซงรถ จักรยานหรือแซงคนเดินหรือแซงมอเตอร์ไซค์เราต้องเผื่อ ว่าเขาจะอาจจะล้มมาข้างเรานะ เนื้อหุ้มเหล็กอย่างเงี้ย อันตรายมันก็จะรุนแรงมากกว่าที่ จะแซงรถ ที่มีเหล็กต่อเหล็ก ด้วยกัน นึกภาพออกไหมคะ เพราะฉะนั้นรถมอเตอร์ไซค์ รถจักรยาน รถสกูตเตอร์ คนเดินเนี่ย ถ้าเราคิดจะแซง กลุ่ม นี้นะคะ เราจะต้องมีพื้นที่ Seitenabstand นะคะ คือระยะห่างด้านข้างเนี่ยที่กว้างเป็นพิเศษเราถึงจะแซงเขาได้